โอเคนะก็กลับแล้วกลับแล้วกันด้วยนะไม่ได้เกม Roblox นะเนี่ยจะมีชื่อว่า AnimeLaststand นะมันก็ทำการอัปเดตมาอีกแล้วนะอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะแต่ว่า ถ้าเสียงผมในคลิปนี้เปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างไรผมก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าผมน่าจะ ป่วยนิดนึงนะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนนะก็แบบเล็กๆน้อยๆแหละนะผมจามบ่อยบ้างเอ่อ หายใจไม่ออกบ้างคัดจมูกบ้างหรือว่าแบบมีน้ำมูก ถ้าคลิปนี้ได้ยินเสียงผมซื้ออะไรเนี่ยก็ขอไปด้วยนะมาก็ อัปเดตนี้นะมันจะเป็นอัปเดตของอะไรไซมอนชิมอนอะไรสักอย่างนะเป็นตัวละครนี้เลยนะเป็นแบบ godly นะผมไม่รู้ว่า มันเก่งขนาดไหนนะแล้วก็จะมีโค้ดใหม่ด้วยนะก็คือได้แบบว่า reroll กับอะไรเยอะมากนะ reroll ประมาณสามร้อยนะก็สามารถใส่ไปได้เลยนะถ้าใครขี้เกียจ เอ่อถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ตามตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมอ่าคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเอ่อ ตัวละครที่มีชื่อว่า Spiral แล้วกันนะเป็น True Spiral นะเป็นตัวละครใหม่นั่นเองนะที่มาจากอัปเดตนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่าน้องเขาเนี่ยทำตัวนี้เสร็จเป็นเอ่อนั่นแหละนะก็เป็นตัวที่เพิ่งทำเสร็จนั่นแหละนะฮะ คือทำตัวไหนเสร็จเดี๋ยวผมก็จะมาอัดก่อนเลยแล้วกันนะผมซึ่งตัวละครนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม โอ้ย คือผมแบบไม่ค่อยอยากเป็นเลยพวกนี้เลยคนรำคาญ แล้วแบบ สักพักเผลอๆเดี๋ยว เผลอๆเดี๋ยวจามโชว์ทุกคนด้วยนะผมผมก็จะมีแบบอะไรด้วยเนี่ย Ability อัปเกรดสิบสามนะมันจะมีแบบเอ่อ skill กดให้ด้วยนะผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปอ่านในเกมแล้วกันนะผมซึ่งถ้าใครแบบว่าตามไปด้วยนะช่วงนี้คลิปผมเนี่ยค่อนข้างจะไม่ขึ้น feed ทุกคนเลยนะก็คือวี ก็คือยอดวิวเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลยก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมไว้ ผมจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนฟัง ไว้ผมจะทำคลิปใหม่ๆดีๆ ไว้ผมจะทำคลิปใหม่ๆให้ดียิ่งขึ้นแล้วกันนะผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับผม และถ้าใครต้องการความสะดวกสบายนะครับผม งั้นวันนี้ผมขอแนะนำ DZEEDSHOP ขายไก่ตันราคาถูก มีไก่สัตว์เลี้ยงไก่เงินและขายสัตว์เลี้ยงเพียบ ผล candy ราคาพันล้านยังมี รับเติม Robux แท้กด gamepass แบบปลูกผักราคาดีบีเพียบจดทะเบียนการค้าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และมีกด gamepass แบบอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจเนี่ยกดคลิกใต้คลิปได้เลยครับผม โอเคนะซึ่งเออนี่จะเป็น blessing ของเขานะเพราะว่าแบบ คือตอนผมใส่หน้าเกมอะทุกคนที่ผมเห็นผมยืนนิ่งอยู่ตะกี้นะคือผมใส่ blessing เขานะแต่มันไม่ขึ้นนะมันต้องมาดูในเกมอีกทีนะมันก็เป็นประมาณนี้เลยนะเออถือว่าค่อนข้างที่จะแจ่มเลยทีเดียวนะตอนอื่น ตอนอื่นนะเลยว่า <laughs> ก็เดี๋ยวเขาเปิดเอฟเฟกต์กันละกันนะผม โอเค ไม่รู้ว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครยังไงนะ เพราะว่า ก็คือไม่รู้จักอะเออเหมือนมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างปะที่แบบว่าเก่งมากๆที่อยู่นอกโลกนะเดี๋ยวผมจะ ขอวางไปเลยแล้วกันนะ อ่าเป็นท่า อะไรชูมือขึ้นแล้วแล้วตายกันเลยวะนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาอ่าน passive ย่อยๆของเขากันเลยนะมาอาจจะอ่านรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องอย่างไรขอพูดด้วยนะผมก็ enemy ที่ถูกมาเนี่ยจะโดน debuff นะผมแล้วก็เอ่อ debuff unit นะผม unit ที่โดน debuff นะผมจะโดน damage คูณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์หรอเนาะแล้วก็สูงสุดเนี่ย แล้วก็โดนสูงสุดใน ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแล้วก็ที่สองเนี่ยเอ่อ พันธมิตรที่อยู่ในระยะเนี่ยจะโดน gen นะผมยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cri damage นะผมแล้วก็ก็เมื่อเอ่อพันธมิตรที่อยู่ในระยะเนี่ยได้รับ cri แล้วนะผมก็จะ reduce all of that enemy ability cooldown อ๋อจะทำให้อ๋อจะทำให้เอ่อ ability เนี่ยเรา cooldown เร็วขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมอ่าก็ มีแค่สองอันนี่แหละทุกคนเออ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะทำการอัปเกรดเข้าไปนะซึ่งอัปเกรดของเราได้มี สิบสาม ขั้นเลยนะแล้วก็ใช้ตังค์แล้วค่อนข้างจะ เยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวเราก็จะทำการรอตังค์แล้วก็ จะอัปเกรดเขากันนะครับผม คือผมไม่รู้ความเป็นมาของตัวนี้เลยทุกคน คือมันเก่งหรือกากหรืออะไรยังไงนะก็สามารถ พิมพ์มาได้นะ เออ แต่ถ้าผมไปเห็นในแบบว่า เออโซเชียลเนี่ย ก็บอกเลยว่าตัวคนนี้น่าจะเก่งมากๆเลยนะ เพราะว่า เห็นต่างชาติเขาเอาไปติด top ด้วยนะ เออ มาเดี๋ยวเราจะอัปเกรดกันเลยดีกว่านะอัปเกรดไปเพิ่มแต่ damage นะตอนนี้ก็ เพิ่ม damage ไปเรื่อยๆนะจนอัปเกรดห้านะป้าบ จะมีท่าใหม่ขึ้นมานะ Universal นะก็คือการโจมตีแบบว่า การโจมตีแบบเรียกว่าจักรวาลอะเออ <laughs> เออจะทำให้เออตัวละครที่โดนไปน้ำติดดิสดิสพายนะผมแล้วก็ติดเออ pressure นะผมที่เป็นเออ เอฟเฟก สองอันเลยเหรอถือว่า ดีเหมือนกันนะแล้วก็ต่อไปนะจะเพิ่มการโจมตีใหม่มาอีกแล้วนะจะเป็นเอ่ออะไรวะ เป็นเหมือนสว่าน What the hell อ่ะขอใช้ ว้าวปกติปกติเกมนี้เขาไม่ค่อยทำไอ้ท่าโจมตีนะเนี่ยอยู่ๆตัวนี้มันมีท่าโจมตีได้ไงวะเนี่ยทุกคน ดูดิเป็นตัวม่วงๆนะผมเออ แล้วก็ damage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร น่าจะเป็นเพราะอันนี้ไหมเนี่ยที่ คูณ damage เยอะขึ้นเรื่อยๆนะน่าจะใช่นะผมก็ เราก็จะเก็บไปน้ำป๊าบสี่แสนหกแสนเจ็ดน้ำตอนนี้ damage ขึ้นมาสอง บี แล้วนะ ก็คือสองพันล้านนั่นเองนะแล้วก็เก้าแสนห้าป้าบตอนนี้เป็นสามพันล้านแล้วนะผมแล้วก็ damage อะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะขณะที่โจมตีอยู่นั่นเองนะผมก็ เวลาโจมตีค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันแล้วก็กดป้าไปนะแล้วก็ อัปเกรด สุดท้ายเนี่ยเราจะแล้วก็อัปเกรดสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ท่าใหม่มานะ if if this is how it must be protect the universal at the cost What the hell <laughs> เอ่มโอเคนะก็คือท่านี้นะผมจะทำเอ่อเรียกว่าอะไรนะ เอ่อจะทำให้ True Spirit เอ้ยจะทำให้ True Spiral นั่นก็คือตัวละครนี่แหละนะ มี damage เอ่อ rate สิบห้าล้าน cap ร้อยห้าสิบ cap สิบห้า billion what the hell เหมือนมันจะเป็น damage แบบว่า nuke อะไรประมาณนี้นะก็คือการระเบิดตัวเองอะไรอย่างงี้แม้จะคูณกับ damage ที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้นะมันก็ ถ้ากด skill นี้ไปอะทุกคนมันจะทำ damage ทำสิบห้า M ต่อวิแต่ว่า สูงสุดเนี่ยก็คือ สิบห้าพันล้านต่อวินาทีใช่ไหมแล้วก็ ก็คือเป็นการ nuke ตัวเองนั่นแหละนะเออก็คือจะทำการคูณ damage stat ตัวเองนะประมาณนั้นเลยแล้วก็จะ ทำการขาย unit ตัวนี้นะ แล้วก็ S แล้วก็ set เอส บี เอ to infinite แล้วก็ lose หนึ่งร้อยระยะ เออก็คือการระเบิดตัวตายนั่นแหละ อะไรวะเนี่ยเอาจริงคือไม่ต้องเขียนอะไรมากนะก็คือมึง คือเขียนว่าตัวละครนี่มึงมึงจะระเบิดตัวเองเป็น nuke แค่นั้นก็จบแล้วป่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลองกดกันดูนะป้าบ กดไปแล้วนะผมมีอะไรเกิดขึ้นไหม ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนตัวละครก็ยังอยู่นะ เห็นเขาบอกว่ามันจะ ระเบิดตัวเองไม่ใช่เหรอทำไมยังไม่เห็นระเบิดตัวเองเลยทุกคน คืออะไรวะเนี่ย หลอกดาวป่ะครับเนี่ย global cooldown ก็ติดไปแล้วนะ เออเอาเป็นว่าตัวละครนี้เป็นตัวละคร nuke แล้วกันนะผมก็เข้าใจง่ายๆเลยนะผมเออ แล้วก็ดูของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าถ้าไปถ้าไปใช้ตัวอื่นแบบท่านไอหรืออะไรพวกนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวพวกนั้นน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า